สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าลูกค้าวันนี้มาติดต่อทำธุรกรรมด้านไหนคะ
อยากฝากเงินนะคะออมเงิน
เอ่อเป็นยังไงหนูมีเป็นก้อนหรือว่าค่อยๆฝากหรือยังไง
หนูอยากแบ่งจากเงินเดือนนะคะมาฝากเป็นได้มาฝากออมเป็นแต่ละเดือน
อ๋อ เป็นรายเดือน นะคะเอ่อก่อนอื่นพี่ขอแนะนำตัวก่อนเนาะพี่ชื่อสุรีรัตน์แสงวงศิรินะคะเอ่อถ้าหนูจะฝากรายเดือนเนี่ยมันก็จะมีกรุงไทย Zero Tax Max นะคะระยะเวลาการฝากก็จะมีให้เลือกยกตัวอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ยี่สิบสี่เดือน
ค่ะ
หรือสามสิบหกเดือนหรือสี่สิบแปดเดือน
ค่ะ
จำนวนเงินที่เปิดขั้นต่ำก็เริ่มต้นที่ถ้าสมมุติว่า ยี่สิบสี่ เดือนจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท สูงสุดได้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะต่อบัญชี ส่วน สามสิบหก เดือนก็อยู่ที่เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท สี่สิบแปด เดือนอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ ฝากเท่ากันทุกๆเดือนระยะเวลาตามที่กำหนด ไม่ทราบว่าสนใจแบบไหนคะ
เออเอายี่สิบสี่เดือนก็ได้ค่ะ
ยี่สิบสี่เดือนเนาะเอ่อขออนุญาตบัตรประชาชนค่ะ อ่า เอ่ออันนี้นะคะจะเป็นรายละเอียด ของเงินฝากประจำนะคะ ชื่อว่ากรุงไทย Zero Tax Max
ค่ะ
ดูตามนะคะ กรุงไทย Zero Tax Max นะคะ ก็คือ ชื่อกรุงไทย Zero Tax Max ประเภทผลิตภัณฑ์ก็คือเงินฝากปลอดภาษี ระยะเวลาที่ต้องการฝากก็คือ ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ เริ่มต้นฝากที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ อัตราดอกเบี้ยก็อยู่ที่อัตราดอกเบี้ยลอยตัวอิงเงินฝากประจำ ยี่สิบสี่ เดือน บุคคลธรรมดาวงเงินต่ำสุดบวกเพิ่มในอัตราดังนี้ ก็คือระยะเวลาการฝาก ยี่สิบสี่ เดือนเท่ากับ หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ระยะเวลาการฝาก ยี่สิบสี่ บวกด้วย จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ยนี้เป็นอัตราณวันที่ สามสิบ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยสามารถเรียกดูข้อมูลอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันได้ที่กรุงไทย ดอท คอม นะคะ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ย ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตอนที่ครบกำหนดครั้งเดียวนะคะ ตามระยะเวลาที่ฝาก โดยจะโอนดอกเบี้ยเข้าบัญชีที่ผู้โอนก็คือจะมีบัญชีเป็นออมทรัพย์หรือกระแสรายวันก็ได้นะคะ ตามที่ผู้ฝากแจ้งไว้กับธนาคาร เงื่อนไขก็คือผู้ฝากต้องมีต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย ลูกค้าหนึ่งรายเปิดได้หนึ่งบัญชีเท่านั้นนะคะ เงื่อนไขการฝากการโอนสิทธิประโยชน์เงื่อนไขอื่นก็คือฝากติดต่อกันทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง ตามจำนวนเงินที่ฝากเท่ากับครั้งแรกที่ตกลงกับธนาคารเอาไว้นะคะ ในระหว่างระยะเวลาฝากจะขาดฝากได้ไม่เกินสองครั้งนะคะ แล้วก็ในกรณีถ้าเงินฝากไม่ถึงสามเดือน แล้วลูกค้ามาปิดบัญชีเนี่ยธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ย แต่ถ้าฝากสามเดือนขึ้นไป ธนาคารจะจ่าย จ่ายดอกเบี้ยก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝากหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขเงินฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราเท่าออมทรัพย์ แล้วก็หักภาษีณที่จ่ายนะคะ แล้วก็เมื่อครบกำหนดฝากธนาคารจะโอนเงินต้นไปยังบัญชีเงินฝากประจำสามเดือน หรือออมทรัพย์ หรือกระแสรายวัน ตามที่ผู้ฝากแจ้งไว้กับธนาคาร และปิดบัญชีเงินฝากกรุงไทย Zero Tax Max อัตโนมัติ ช่องทางการเปิดบัญชีก็คือเปิดได้ที่สาขาของธนาคารนะคะ ช่องทางการติดต่อผู้ขอให้บริการก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารทั่วทั่วทั่วไปของกรุงไทยอ่ะทั่วประเทศนะคะ โดยเข้าไปดูรายละเอียดผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้ที่กรุงไทย ดอท คอม หรือโทรไปติดต่อสอบถามจากลูกค้าสัมพันธ์ธนาคารกรุงไทยโดยโทรไปที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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  ถ้าทางอีเมลนะคะ call dot call center at sign กรุงไทย dot com ช่องทางอื่นก็จะมีทาง Facebook Twitter YouTube ไลน์ Instagram โดยพิมพ์คำว่ากรุงไทยแคร์นะคะ ข้อควรระวังก็คือลูกค้าอย่าลืมฝากเงินน่ะขาดได้ไม่เกินสองครั้ง แล้วก็ถ้าสมมุติว่าฝากเงินในตู้ฝากอัตโนมัติเนี่ยควรทำรายการก่อน ยี่สิบสาม นาฬิกา เพื่อการนำฝากที่มีผลสมบูรณ์ในวันทำการแล้วก็หนึ่งคนสามารถเปิดได้คนละหนึ่งบัญชีเท่านั้น อัตราดอกเบี้ยกรุงไทย Zero Tax Max เป็นอัตราดอกเบี้ยลอยตัว อิงเงินฝากประจำระยะเวลา ยี่สิบสี่ เดือน บุคคลธรรมดา และก็วงเงินต่ำสุด หากข้อมูลรายละเอียดในการติดต่อของท่านมีการเปลี่ยนแปลง กรุณาแจ้งให้ธนาคารทราบทันที ที่ทำการสาขาที่ใช้อยู่ เพื่อให้การสื่อสารข้อมูลระหว่างทำท่านกับธนาคารเป็นไปอย่าง เป็นไปด้วยความรวดเร็ว ในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวข้องกับเงินฝาก และทำให้ลูกค้าเสียประโยชน์ ธนาคารจะทำการแจ้งให้ลูกค้าทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สามสิบ วันนะคะ เงินฝากที่ได้รับการคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากตามจำนวนที่กำหนดไว้ในกฎหมาย โดยในปัจจุบันลูกค้าต่อรายจะได้รับความคุ้มครองสูงสุดไม่เกิน ห้า ล้านบาท จนถึงวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และหลังจากนั้นจะลดลงเหลือไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปค่ะ ชื่อผลิตบริษัทบอกแล้ว เอ่อทีนี้ เอ่อมันมีนโยบายความเป็นส่วนตัวของลูกค้า ลูกค้าสามารถศึกษาได้จากตรงนี้นะคะ จากนโยบายการเป็นส่วนตัวของลูกค้าเนี่ยเอ่อรบกวนลูกค้า ตอบแบบสอบถามนิดนิดนึงนะคะ ก็คือ ข้อที่หนึ่งนะคะ เพื่อแจ้งข้อมูลที่เป็นสิทธิพิเศษสำหรับท่าน ให้ท่านได้รับประโยชน์จากข่าวสาร โปรโมชั่นประชาสัมพันธ์ ข้อมูลผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่เติมเต็มความต้องการของท่าน จากกลุ่มธุรกิจทางการเงิน และบริษัทในเครือของบริษัท รวมถึงพันธมิตรทางธุรกิจและนิติบุคคลอื่น ยินยอมก็ได้ไม่ยินยอมก็ได้นะคะทำเครื่องหมายค่ะ ข้อที่สองเพื่อใช้สำหรับธุรกิจวิเคราะห์ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะของธนาคาร กลุ่มธุรกิจทางการเงินและผลิตภัณฑ์ในเครือของธนาคารรวมถึงพันธมิตรทางธุรกิจและนิติบุคคลอื่นค่ะข้อที่สามนะคะใช้เพื่อสำหรับการยืนยันตนของท่าน กรณีที่เอกสารระบุตัวตน เช่นบัตรประชาชน หรือพาสปอร์ตนะคะ หรือเอกสารอื่นที่ออกโดยหน่วยงานราชการของท่านมีข้อมูลบุคคลที่อ่อนไหว เช่นเชื้อชาติศาสนา โดยธนาคารจะไม่นำข้อมูลดังกล่าวไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์อื่นและคำนึงถึงความปลอดภัยของข้อมูลของท่านเป็นสำคัญค่ะ
อืมเปิดกี่บัญชี เปิดกี่บัญชีเหรอ เยอะไหม
ลงนามนะคะ ค่ะ อ่าอันนี้เป็นใบคำขอเปิดบัญชีนะคะ รบกวนลูกค้าตรวจสอบ ข้อมูลนะคะ แล้วก็
เปิดกระจกก็ได้
พนักงาน อ่า อันนี้เดี๋ยวนะ ตรวจสอบ
ไอ้ที่เป็นเดินได้ดูได้แล้วจะไม่ได้เว้ย ที่แบบ ไม่ได้มีอยู่ในเขตอะไรที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ
ลงนาม
แต่หนูพูด
ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะคะ
พูดแทบทุกรายอะ
แล้วก็พนักงานได้มอบเงื่อนไขและข้อตกลงในการเปิดบัญชี
หนูว่าพูดแทบทุกรายอะว่า ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะถ้าเราอะ
ออมทรัพย์
ถ้าเราอยู่ในใกล้กิจการที่ได้รับผลกระทบมันก็มีโอกาส
นะคะพร้อมทั้ง อันนี้เรียกว่า sales sheet นะคะ
ถ้าไม่ได้หมู่เนี่ย
sales sheet อันนี้ให้ลูกค้าไปพร้อมกับเงื่อนไขในการเปิดบัญชีนะคะ
ไม่น่าได้ ไม่เปิดเลยมันไม่ใช่
ดูชื่อ
เราอัดคลิปอยู่
จำนวนเงินนามสกุลนะคะเออถามลูกค้าอีกครั้งหนึ่งลูกค้าจะมาฝากเองหรือว่าจะยินยอมให้หักบัญชีอัตโนมัติคะ
เฮ้ยไปเอาอันนี้มาดูได้ไหม ไม่ได้อันนี้เครื่องธนาคารห้ามเล่น ไอพอดไปแบบ
หักบัญชีดีกว่าค่ะ
อ๋อ
ไม่เข้าอ่ะพอพอ
อ่า ทุกวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่หนึ่งเลยค่ะ
หนึ่งเลยนะคะของทุกเดือนยี่สิบสี่เดือนโอเคค่ะอ่ะค่ะตรวจสอบความถูกต้องนะคะ
ค่ะ อ่า
เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยค่ะอันนี้ของหนู
ค่ะค่ะ ค่ะใช่หนูเอาเอกสารไปด้วยกับเงื่อนไข
โอเคค่ะ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ